พี่เนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยมาดูบ้านหลังใหม่ที่พี่ซื้อนะครับทุกคน ราคาแบบผมขอกระจกข้างบนได้ไหม เวลาซัมบี้ซัมบี้กัน โอเคครับผมสวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่าชาวฮอนด้าชาวบีบีชาวไฟแบงค์ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับก็คือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยมาดูบ้านหลังใหม่ที่พี่ซื้อนะครับทุกคน ราคาแบบสิบห้าล้านอะ ซื้อสดอะไม่ได้ผ่อนอะ <laughs> ผมอยากเล่นอ่ะโอเคนะครับทุกคนก็คือเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับทุกคนปกติเนี่ยที่ผมนอนอยู่ทุกๆวันนะครับที่ผมมา cast เกมแล้วก็นอนอยู่ทุกๆวันเนี่ยก็คือหลังนี้นะครับทุกคนนี่หลังนี้เห็นไหมหลังประตูสีฟ้าเห็นไหม อันนี้คือบ้านที่ผมนอนแล้วก็ cast เกมนะครับแล้วก็บ้านพวกไอ้หยงพวกไอ้เปียกก็คือหลังนี้นะครับทุกคนจริงๆอ่ะตรงเนี้ยผมจะอธิบายทุกคนฟังก่อนหลังแรกน่ะอันนั้นนะคือผมซื้อไว้ตั้งแต่ผมมาอยู่นี่แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปหลังนี้ผมซื้อไว้แล้วนะครับแล้วก็หลังนี้ซื้อไว้แล้วนะครับแต่วันนี้นะครับที่ผมจะพามาดูบ้านใหม่เนี่ยก็คือหลังนี้นะครับหลังใหญ่ผมเพิ่งซื้อไว้นะครับเมื่อสามวันที่แล้วเพิ่งไปโอนอะไรแบบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทางเจ้าของบ้านเก่าเนี่ยเขาก็เพิ่งมาขนของย้ายออกนะครับผมเลยพาทุกๆคนเนี่ยมาถ่ายคลิปได้นะครับจริงๆผมไม่ได้ซื้อแค่หลังเดียวนะผมซื้อคู่กันหลังนี้แล้วก็หลังหลังในสุดด้วยหลังนั้นน่ะผมซื้อพร้อมกันกับหลังนี้นะครับก็ ราคาเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะครับก็เพราะว่ามันอยู่ในใจกลางเมืองพัทยาไปเทอร์มินอลแค่สองโลเองนะครับก็คือแบบราคาก็ค่อนข้างหนักนะครับแต่ว่าผมซื้อในช่วงนี้ไงสองหลังเนี่ยเขาประกาศขายอยู่ประมาณสิบล้านนะครับแล้วผมเนี่ยต่อลงมาเหลือประมาณเจ็ดล้านเกือบแปดล้านนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันโควิดนะ <laughs> ผมก็เลยใช้ตรงนี้แหละใช้โอกาสตรงนี้นะครับต่อลงมานะครับไม่ต้องตกใจนะกูไม่ได้ซื้อสดนะไม่ต้องไอ้พี่คิงเอ้ยรวยจังเลย <laughs> ไอ้เหี้ยกูดาวไปสองล้านตอนนี้มีหนี้อยู่หกล้าน <laughs> ผมว่าทุกคนก็น่าจะงงใช่ไหมว่าทำไมผมเนี่ยใช้เงินแบบเจ็ดล้านแปดล้านเนี่ยไปซื้อบ้านแบบหรูๆแบบแบบแบบใหญ่ๆแต่ว่านอกเมืองได้อันนี้มันซื้อได้นะแต่ว่าผมมีเหตุผลนะครับที่ผมซื้ออันนี้นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับทุกคนเพราะว่าฝั่งเนี้ยเห็นทุกคนเห็นไหมลองดูตั้งแต่หลังแรกตั้งแต่หลังแรกเห็นไหมครับทุกคนแล้วก็หลังสองหลังสามหลังสี่เนี่ยมันจะเป็นโซนเดียวกันหมดเลยไงทุกคนเนื้อที่ตรงนี้หนึ่งไร่เผื่อถ้าผมแบบอ่าพอมีเงินเนี่ยผมก็จะซื้อทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับแล้วก็อีกนานด้วยนะครับโอเคนะครับทุกคนไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปดูในบ้านนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยมันมีอีสองนางอสรพิษเนี่ยจองแล้วผมเชื่อผมเชื่อผมไหมทุกคนบ้านบ้านเราเป็นคนซื้อนะกูไม่ได้ออกแบบเลยกูไม่ได้ออกแบบเลยอีดิวเออบ้านตรงนี้ตรงนี้นะเอ้ยตรงนี้เฮ้ยเขาตรงนี้ไอ้นัทอยู่ข้างบนอีกตอนนี้รู้ไหมครับดิวอยู่ข้างล่างนัทตอนนี้นะครับอยู่กับคนออกแบบอยู่ข้างบนโอ้โห กูไม่ได้ออกแบบเฮียอะไรเลยกูซื้อไปครับทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบ้านของอีนางสรพิษสองตัวนะครับผมไม่ได้ออกแบบนะ มาคือจริงๆอ่ะบ้านหลังนี้มันเป็นสไตล์แบบอ่าเขาเรียกว่ายังไงสไตล์แบบโบราณนิดนึงแบบสมัยก่อนนิดนึงนะครับทุกคนหลังเนี่ยมันจะมีเนื้อที่ ค่อนข้างเยอะกว่าบ้านหลังผมมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมก่อนแรกเลยเดี๋ยวผมจะมาดูตรงนี้ก่อนเนี่ยอันนี้ก็คือแบบที่จอดรถนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่น่าจะทำเป็นที่จอดรถเพราะว่าผมน่าจะตีห้องห้องพวกอ่าตัดต่ออะไรพวกนี้นะก็จะอยู่ตรงนี้หมดอันนี้แค่ความคิดนะแต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจนะครับดูทุกคนค่อนข้างใหญ่มากเลยครับแค่ข้างล่างเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็มีหลังบ้านตรงเนี้ยไม่ต้องถามครับไว้ทำอะไร
ทำไร
กินเหล้า <laughs> เป็นโซนกินเหล้า อันนี้ก็คือแบบโซนสังสรรค์นะครับที่ผมจะทำไว้แต่ว่ามันก็ค่อนข้างใหญ่นะใหญ่ไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่ถึงเนี้ยแล้วก็ตีห้องกระจกตรงนี้เป็นอ่าเป็นเขาเรียกว่ายังไงเป็นห้องทำงานนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูก่อนพอเข้ามานี่ก็คือหลังบ้านนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นโซนครัวนะครับพอเข้ามาจากตรงนี้นะครับก็เป็นโซนครัวครัวนี้ก็อันนี้เป็นครัวไทยหรือครัวฝรั่งวะ
น่าจะไทยนะ
อันนี้เป็นน่าจะเป็นครัวไทยนะครับผมก็จะคงความเป็นไทยไว้นะครับแต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบเฉยๆให้เป็น modern นะครับทุกคนก็อาจจะต้องทำใหม่ทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้คือโซนครัวอันนี้คือหลังบ้านอีกอันนึงผมยังคิดอยู่เนี่ยว่า
กินเหล้าตรงไหนดี
ไอ้ตรงนู้นอะไอ้ตรงนั้นกับไอ้ตรงเนี้ยกูว่าตรงนี้มันสบายกว่านะลมเย็นด้วยดูดิโอ้โหตรงนี้คือแบบอันนี้ข้างหลังอีกรอบอีกที่หนึ่งนะครับอันนี้ผมว่าน่าจะเป็น
เออว่ะ
ไม่กินเหล้าก็เป็นห้องฟิตเนสของผมนะครับแต่ว่า สุดท้ายก็น่าจะจบที่เหล้านะครับเพราะว่ามันง่ายกว่านะ <laughs> แล้วพอเดินมานะครับผมชอบบ้านหลังนี้อย่างหนึ่งครับ ห้องเก็บของคือแบบมึงดูโคตรกว้างแบบดูดิเห็นนะ
เออโคตรกว้างกว้างจริง
กว้างมากแบบ กว้างมากๆอ่ะแบบคือจริงๆไม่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 ต้องทำเป็นห้องเก็บของก็ได้ทำเป็นห้องแมวก็ได้ตรงเนี้ย <laughs> แต่ว่าเอาไว้เก็บของดีกว่านะครับเพราะว่ามันของบ้านนี้มันก็น่าจะเยอะเพราะว่าอยู่กันหลายคนนะครับแล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นอ่าตรงเนี้ยคือบาร์นะครับเป็นบาร์ตรงกลางบ้านผมก็ไม่รู้ว่าจะไว้ทำอะไรนะครับความคิดผมนะอันเนี้ยคือผมจะทุบออกนะครับทุบออกแล้วก็เป็นโต๊ะแล้วก็เป็นเป็นฉากข้างหลังนะครับเอาไว้ถ่ายคลิปกินช่องนัดช่องคนนู้นช่องคนนี้ก็ถ่ายคลิปกินตรงนี้ได้นะครับเนี่ยพอเข้าใจไหมทุกคนพอเข้ามาเนี่ยเราทุบออกใช่ไหมแล้วก็วางวางโต๊ะไว้ตรงนี้นี่
อืม
วางโต๊ะไว้ตรงนี้แล้วก็นั่งแล้วก็เป็นถ่ายคลิปกินตรงนี้นะครับทุกคนมันจะค่อนข้างที่จะสะดวกเพราะว่าเวลาอยู่บ้านนู้นจะถ่ายคลิปกินทีนึงอ่ะ คือแบบยุ่งยากมากต้องหาแสงต้องหาฉากยุ่งยากมากจริงๆนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบที่ผมบอกก็คือทุบออกแล้วก็เป็นถ่ายคลิปผมว่านะครับทุกคนบ้านส่วนใหญ่ของยูทูบเบอร์เนี่ยแต่ละอย่างอ่ะที่เขาคิดอ่ะเหมือนผมเนี่ยผมจะไม่ค่อยคิดว่าตรงนั้นสวยตรงนั้นตรงไหนสวยผมจะคิดอย่างเดียวคือผมต้องออกแบบที่ทำงานให้ให้แบบสะดวกสบายที่สุดนะครับก็คือตรงนี้เลยเอาไว้ถ่ายคลิปกินนะครับส่วนห้องนี้เป็นห้องดิวนะครับซึ่งดิวตอนนี้อยู่ข้างบนกำลังคุยกับนัทอยู่เสียงเสียงจิ๊บจัดอยู่เนี่ยอันนี้ก็คือห้องดิวนะครับใหญ่มากทุกคนใหญ่ใหญ่มากทุกคนดูใหญ่มากๆเลยครับถ้าไม่มีตู้เนี่ยคือแบบใหญ่มากเลยนะเวลาดิวอยู่บ้านนู้นอ่ะดิวจะนอนแค่เนี่ยแค่ตรงเนี้ยถึงตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมแค่ตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยดิวจะได้ห้องแค่นี้นะครับแต่ว่าห้องนี้ดิวจะได้เป็นห้องใหญ่ใหญ่พอสมควรโอ้ยเราดูตรงนี้ถึงเนี้ยโคตรใหญ่เลยนะครับดิวจะนอนคนเดียวนะครับแต่ว่าถ้ามีเปียกมีหยกเข้ามาก็น่าจะโดนลูกปืนนะครับไอ้เปียกไอ้หยกในห้องใหญ่เห็นห้องใหญ่ไงโซนนี้จริงๆอ่ะมันเป็นห้องนั่งเล่นอยู่แล้วนะครับแล้วผมเนี่ยก็น่าจะเป็นห้องนั่งเล่นเนี่ยแหละเวลาแบบกินเหล้าเมาจากตรงนู้นใช่ไหมอ่ะแล้วเดินเข้ามาต๊อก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 โหล หาพี่ไอ้นะนี่จะอยู่นี่หมดใจใจจริงนะถ้าถ้ากูไม่มีเมียนะใจจริงนะกูจะทำเป็นห้องแดงเลยเป็นห้องเชือดแล้วแบบมีเสาลูด อ๋ออ๋อมีเสารูดแบบโอ้โหแบบทำทำทุกอย่างเพื่อแบบเพื่อความสะใจของผมเลยแต่พอดีผมมีเมียไงโอเคไหมคือมันก็เลยจบนะครับตรงนั้นก็อาจจะเป็นห้องมุ้งมิ้งสไตล์น่ารักน่ารักประมาณนี้นะครับทุกคนมองอะไรเมยเปียก
อ๋ออ๋ออันอันนี้คือทำเพื่อผมใช่ไหม
ทำไม มึงไม่มึงไม่เสือกมึงไม่ต้องเสือก
เอออย่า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 
มึงไม่ต้องเสือกมึงไม่ต้องเสือก
โอเคโอเคโอเค
นี่ผมชอบบ้านนี้อีกอย่างนึงนะที่เราไม่ต้องทำอะไรมากคือเห็นไหมครับผมจะบอกตรงนะบันไดไม้สักเนี่ยหาได้ค่อนข้างยากต่อบ้านผมพูดจริงๆนะผมไม่เคยเจอเลยก็คือแบบอยู่ประมาณยี่สิบปีเนี่ยไม่ทรุดโทรมเลยนะครับเนี่ยดูดิ เป็นไม้สักของแท้เลยนะครับเป็นไม้สักแบบแท้ๆไม่ใช่ไม้แบบมั่วๆซั่วๆนะตามจริงอ่ะผมคิดว่าตรงเนี้ยผมจะเอาเป็นเป็นบันไดกระจกแต่ก็ลองคิดไปคิดมาเฮ้ยเสียดายไม้แพงมากเลยนะครับไม้สักโคตรแพง
ซื้อยากด้วย
ใช่หาซื้อยากด้วยที่จะไปมาเป็นอย่างนี้ทุกวันนี้ไม่น่ามีแล้วมั้งมาทุกคนเดี๋ยวผมจะพาขึ้นมาดูชั้นบนต่อนะครับ
นี่มีห้องแบบห้องโนเปียอะไรอย่างเงี้ย
นะ
มีห้องโนเปีย
ห้องโน พี อาร์ พ่ออันนั้นคือห้องนอนผมนะครับเดี๋ยวค่อยดูนะเขาออกแบบกันอยู่ก็ มาเนี่ยมาเนี่ย เฮ้ยบ้านใครเนี่ยเฮ้ย
อะไร บ้านเขา
เออออกแบบอยู่คนเดียวเลยอ่ะสองสองอีนางตัวร้ายอ่ะโอเคเดี๋ยวเราต่อไปมาดู ห้องนี้นะครับห้องเนี้ยปกติอ่ะผมจะตีเอาเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก็คือปกตินะครับห้องนี้เป็นห้องพระอยู่แล้วนะครับก็นี้เขายังไม่มาขนนะครับแต่ว่าวันนี้แหละเดี๋ยวเขาจะเข้ามาขนแล้วผมก็จะยังคงความเป็นห้องพระอยู่นะครับห้องนี้แต่ว่าอาจจะตกแต่งให้มันเป็นสไตล์ห้องพระแนว modern นะครับเพราะว่าก็คือทางแม่ผมนะครับที่อยู่ขอนแก่นนะเขาก็มีห้องพระแบบใหญ่ประมาณนี้เลยแล้วก็ทางคุณพ่อผมเนี่ยที่มีอ่าห้องที่เขาอยู่อพาร์ตเมนต์ของเขาเนี่ยเขาเปิดอีกห้องหนึ่งอ่ะเพื่อที่จะเป็นห้องพระเลยนะครับก็คือทางครอบครัวผมเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับห้องพระมากๆเลยนะครับผมก็เลยจำเป็นต้องเป็นห้องเนี่ยเป็นห้องพระไปเลยจริงๆผมจะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับประมาณนี้แต่ว่าก็ตัดสินใจแล้วว่าเดี๋ยวเรา เอาเป็นห้องพระเลยนะครับแล้วก็ทำสวยๆหน่อยมีที่กราบพระแบบสวยๆหน่อยนะครับก็ประมาณนี้อันนี้คือห้องพระนะครับแต่ว่าอันนี้คือห้อง cast เกมของผมนะครับจริงๆผมไม่อยากให้เข้ามาดูก่อนนะแต่ว่านี้เนี่ยมันยังไม่ได้ตกแต่งอะไรไงทุกคนผมก็เลยให้เข้ามาดูได้นี่ก็คือห้อง cast เกมของผมนะครับผมจะตีทึบหมดเลยก็คือผมเนี่ยจะเอากระจกออกทั้งหมดนะครับทุกคนแล้วก็อันเนี้ยแต่น่าเสียดายอยู่นะผมเนี่ยจะทุบห้องน้ำออกเว้ยทุกคนนี่ทุกคนมาดูห้องน้ำแบบ เป็นห้องน้ำในฝันของผู้ชายอ่ะอ่างโคตรใหญ่ อ่างใหญ่จริงใหญ่อะ
ใหญ่โอ้โหโคตรใหญ่อะ
เอออ่างโคตรใหญ่แต่ว่าผมทุบออกนะผมตัดสินใจแล้วทุบออกเพื่อที่จะกั้นตรงเนี้ยกั้นตรงเนี้ยมีแค่ที่ขี้แล้วก็ที่เยี่ยวไม่มีที่อาบน้ำแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นอุปกรณ์พวกเกี่ยวกับมันจะตีเข้ามาเข้าใจไหมมันจะทุบแล้วตีเข้ามาเข้าใจไหมมันจะทุบเข้ามาตรงนี้ก็จะว่างเลยตรงนี้มันจะว่างผมก็จะไว้เก็บพวกกล้องเก็บพวกอ่าอุปกรณ์เกี่ยวกับกล้องนะครับอุ๊ยแต่เสียดายมากดูอ่างดีเชี่ยกูเข้ามาแบบ กูเข้ามานั่งได้อ่ะเนี่ยทุกคนดู เมียไม่อยู่ทีนึงอ่ะ ไป สองคนด้วย <laughs> แต่ว่าผมเอาออกนะครับก็ตามจริงก็ ไม่อยากเอาออกเพราะว่าถ้าเราเอาออกนะมันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเราต้องทุบเลยอ่างต้องพังเพราะว่าถ้าเราเอาออกเอาออกไม่ได้เนี่ย
ใช่เหรอ
ก็มาดูเดี๋ยวออกไม่ได้เราต้องทุบอ่างเลยต้องทุบแตกเลยซึ่งก็
เนี่ย
<coughs> นะก็จะเป็นต้องทุบนะครับทุกคน <sighs> แล้วก็ห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้อง cast เกมของผมนะครับทุกคนนี่นี่ประมาณนี้เลยอันนี้ก็ดูไว้ก่อนแล้วกันนะครับอีกประมาณสัก สามสี่ เดือนเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนมาดูคือสวยแน่นอนผมทำบ้านหลังนี้แบบสวยแบบสวยหมดจดทุกเม็ดแน่นอนนะครับทุกคนมาเดี๋ยวดูห้องต่อไปเลยนี่อันนี้ก็
เย้มีระเบียงด้วย
ใช่มีระเบียงนี่มีระเบียงระเบียงค่อนข้างค่อนข้างใหญ่นะครับทุกคนโอเคเฮ้ยคุยเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ครับดูครับทุกคนคือบ้านผมก็ซื้อนะครับแต่ว่าดูสองคนนี้ดิเขาไม่ให้ผมออกแบบอะไรแม้แต่อย่างเดียวเลย
ไม่พี่คิมไม่ออกแบบเอง
อะไร
พี่คิมไม่ทำเองถูกไหม
ใช่
ใช่มีแต่พี่แนทคิด อันนี้ดิวพูดดิวพูดจริงดิวเป็นกลาง
โทษทีโทษทีพอดี
ดูดิ
ดิวเป็นกลาง
พอดีคุณน้องพูดจริง
ดูดิ
ดิวดิวพูดจริง
อันนี้ก็คือห้องนอนของผมนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แต่ว่าตรงเนี้ยเราจะเป็นอะไรนะ เป็นเตียงตรงนี้เป็นเตียง
เตียง แล้วแล้วก็เป็นตู้โชว์ทีวีแล้วก็เป็น walk-in closet
อ่าตู้โชว์ทีวีพี่ครับผมขอดู ผมขอดูแบบออกแบบห้องโอ้โหเขียนซะงงอันนี้เราจับได้ไหมครับ
walk-in closet
ได้ฮะ
นี่มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนเนี่ยเนี่ยจ้างช่างออกแบบเขาจะออกแบบอย่างเงี้ย เนี่ยประมาณนี้เอาอันอันนี้เขาเรียกว่าเขาเรียกเขาเรียกว่าโครงสร้างใช่ไหมครับ
โครงสร้างแปลงแปลง
Layout ฮะ
อ๋อ layout นี่เป็น layout นะครับก็คือตรงนี้ผมจะเป็นเตียงนะครับนี่เป็นเตียงแล้วก็ตรงนี้เป็นทีวีพี่ผมขอกูขอแบบอย่างนึงพี่ครับผมขอกระจกข้างบนได้ไหม
layout แปล
เวลาซัมบี้ซัมบี้กันมันจะได้เห็นนะ
ไม่
อะไร แล้วก็ขอหัวเตียงหัวเตียงแบบล็อกแบบมีเสาอะล็อกได้อะ
โอ้
แบบแบบ Fifty Shades อะ
ได้ฮะ
อ่านหน้านี่ขอแบบสองอย่างนี้ ได้ไหม
ไม่เอา
ฮะ
แต่พี่เขาเขียนจริงเหรอนะ
เอาพี่เขียนจริงเหรอเอาเขียนไปเลยได้พี่เขียนไปเลย
ได้ได้เลยอ่า
เข้าใจเนาะ
นี่ดิวแล้วห้องนอนดิวอะไม่ต้องออกแบบนะพี่ห้องนอนไม่ไม่ไม่ต้องไปดูนะ
ไม่ ไม่เป็นไรดิวจะแต่งเองไงดิวไม่อะไร
ของดิวไม่ต้องของดิวแต่งเองดิวเอาตู้เสื้อผ้านี้
อ๋อคือจะแต่งเอง
ใช่ความสามารถถึง
โอเค
เดินเดินเลือกเลือก
นี่ทุกคนอันนี้คือห้องน้ำผมงงว่าทำไมเขาต้องทำอ่างมาหมดเลยเก็บอ่างไว้ได้ไหมเนี่ย
ไม่เอา
โย อ่างหรือลูกน้ำหรือมาเลี้ยงลูกน้ำ <laughs> ลูกน้ำเยอะไป
ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวก็เต็มแล้ว
เนี่ย อันนี้ก็เป็นอ่างผมก็ต้องเอาออกนะครับอันนี้เอาออกแล้วก็ทำห้องน้ำใหม่นะห้องน้ำมันก็สไตล์เดียวกันนะปะสไตล์เดียวกันเลยนะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาลงไปดูข้างล่างอีกนิดหน่อย
นะคะเดินออก
สรุปว่าผมไม่ได้แต่งเองนะมาแต่งทั้งหมดนะนี่ผมลืมให้ทุกคนดูอันนี้อันนี้สำคัญเหมือนกันเพราะว่าน้องสาวผมเนี่ยนอนห้องนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่มันไม่มีห้องน้ำในตัวไงนี่ห้องน้ำนี้ห้องน้ำนี้ห้องน้ำข้างล่างเสือกใหญ่ไอ้เวรห้องน้ำบนคือแบบเล็กมากดูห้องน้ำนี้ ทั้งใหญ่ทั้งดำทั้งสกปรก <laughs> ก็ถ้าทำใหม่ renovate ใหม่มันก็น่าจะสวยนะครับตรงนี้สวยพอสมควรเลยนะครับบ้านนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะครับทุกคนก็ให้ดูหมดทุกมุมและเหลือแค่ตอน renovate ในบ้านเสร็จนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาดูบ้านหลังนี้อีกรอบหนึ่งนะครับตอนที่ renovate เสร็จนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับไม่ว่าจะทั้งให้บ้านให้รถให้ทุกๆอย่างของผมนะครับ ไม่รู้ว่าแค่พูดขอบคุณผมก็ไม่ผมก็พูดไปทุกคลิปอะผมว่ามัน มันยังไงอะ <sighs> จะให้อะไรดีอะนอกจากขอบคุณทุกคน <laughs> ทุกคน อยากเอาอะไรอะไหนลองคอมเมนต์มาดิเดี๋ยวผมจัดให้เอางี้เอางี้ทุกคนเดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าเดือนนี้นะครับผมเนี่ยจะตอบแทนคนดู ที่ที่อยู่ที่สามารถมาหาผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกรอบนึงผมขอไปคิดก่อนเดี๋ยวก็ติดตามเฟซผมไว้นะครับเฉลิมพลทับทิมเทศนะครับผมจะไปโพสต์ในนั้นผมเนี่ยจะลงทุนสัก สองแสน ถึง สามแสน ซื้อของเนี่ย ไปแจกเด็กๆนะครับทุกคนก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอติดตามเฟซผมแล้วกันผมขอขอบคุณด้วยวิธีนี้ถ้าคนไหนไม่ได้อยู่แถวกรุงเทพพัทยาเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณจากใจด้วยจริงๆครับแต่ว่าผมจะตอบแทนเท่าที่ผมทำได้นะครับทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ